ชั่วโมงเยอรมนีแล้วก็อันนี้จากทีมคุกออสเตรเลียนะครับคนละพวงเด้อ ครับสักครู่เราอันนั้นทั้งพี่พ่อทั้งพี่อาจารย์นักดนตรีนะครับผมขอเวลาสักครู่นะครับทั้งพี่สำหรับ นะครับผมมาไล่เริ่มแล้วครับนะครับผมได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนอันนี้จากที่อะไรครับแม่ครับ ที่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมขอพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์สดนะครับเนาะคลิปนี้ก็สิลงพุ่นละหลังๆพุ่นเนาะพี่น้องได้ถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะผู้ใดบ่ได้เข้าเบิ่งในกลุ่มปิดนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศเฮาครับบรรยากาศการ ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะครั้งที่16เนาะพี่น้องโจจาดบ่าวนอนนาก็แสดงงวดนี้เนาะ จังใดก็ ไม่ออกมีน้ำใจก็มาหลอกมาไล่นี่เด้อครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับ ไปเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเป็นจังได เป็นจังไดครับเอ้
นางอนุมัติจ้า
<laughs> มันขึ้นมาอีกแล้วบ่
จ้าจะ200แล้วจ้า
เนี่ยแม่ข้าวยางหน้าไม่รู้คุณก็แบบไอ้ดียางนะ
ไฟนี่คือผู้งามแท้
สวัสดีค่ะ
เสียงหวานใช่เนาะ ไปไงจะไม้ใส่
เฮ้ย เขาเอิ้นเจ้าเขายัง
<laughs>
เขาอยู่ใส่
เจซี
สวัสดีค่ะ
แม่ข่อยก็ถามหาเจ้าคือเก่า ตามสไตล์
เอี่ยง
หำรับบ่หำ หำรับบ่ นั่นแหละกำคำกลางคืนบ่จากนอน ซ้อมแต่ร้องแต่เพลง เฮ้ย เฮ็ดให้หมู่ยากนะหมู่ต้องเข้ามาเบิ่ง <laughs>
คือสิเว้าให้ลูกข้อยคักแท้
แม่นตัวเฮาก็บ่นอนเฮาก็เบิ่งมัน <laughs> เฮาก็ FC เนาะ ล่ะ พาพ่อบ่นอนนี่มื้อคืนนี่พากันไลฟ์สดพ่อก็เบิ่งอยู่หั่นน่ะเอ้ย เอ้าผู้นั้นคือนั้นแต่งตัวผู้นี้คือแต่งตัวแล้วล่ะ เอ้ยสุดใหม่บ่ลูก เลือดแต่ว่า ไม่อยากใส่สูทแคทเกมพุ่น นี่ล่ะ บู้จักฟ้าวมาแต่งหน้าแต่งตา เฮ้ย มันเฮ็ดหยังอยู่
ตื่นเอางานหลายพอ
บ่ได้ยากงานดอกมื้อนี้มันยากแต่กับมาไลบักไลโอนมาให้จักไอ้จดชื่อว่าซั่นน่ะนะ พูดแล้ว ปวดพวกมาลงมาถัง แต่ว่าเขามาสุดเลยเนี่ยเขามาสุดมาหาสุดก็ปอละเมียดสุดอยู่ใส่มื้อนี้ แล้วปอละเมียดเอาไปใส่
เอามาอยู่
มายืนบ่ ฮะ
พ่อใส่ชุดหยังมาเนี่ย
ห่วยเพชรฆาตเด้
โอ้ชุดแดง
เฮ้ยเพชรฆาตเด้
ห่อใส่สุด
บ่ธรรมดาเด้ยาเด้เลย เพชรฆาตเด้รับบทนี่มันซอแซ่เด้
โอ้ชุดที่เขาอยู่น้ำจระเข้น่ะนะสีแดงอะนะ
พิจารณานั่งรับ
มันนั่นละ
พิจารณานั่งรับวะ
ฮะ
นั่งรับอยู่เก้าอี้
บ้ามีแต่นอน บ่เคยนั่งหลับไปเที่ยดอก สุด นี่เด้อสุดพี่น้องสุดใหม่ จักสุดหวะคุณบอกสุดโตตุ้ย คือหวานแท้เนาะ สุดคู เพชรฆาตถ่ายรูปน้องจักบาทนี่เด้อใส่สุดล่ะ บรรยากาศนะครับ เอา อายุดิ ไอ้เยาดิ ไอ้เยาดิ
ไปซื้อปลาแดก
โถ ไปกับโอ๊ตบ่
แม่น
อ๋อเมื่อคืนมานอนกันอยู่เมื่อคืน
จากเด้อนี่
<laughs> สลอเซ
นอนอยู่ตัว
สลอเซเลย มาก อีพ่ออารมณ์ดีอีแม่อารมณ์ดีหรอบ่ลูก บ่จัง
มันนอนในบ้านเนาะไผสิไปฮู้
<laughs> สวัสดีจ้า บรรยากาศก็วุ่นวายจังซี่ล่ะพี่น้อง ส่วนพี่น้องสิได้เบิ่งได้แยง
หม้องเก่า
กะ
หาที่หม้อง เมื่อไฟลุกลืมมันอันเอาถุงอุปกรณ์มาตั้งไว้นอกบ้านยกถาดขึ้นแล้วก็ขับรถมาเลยบ่เอาของเจ้าของ
คือเก่าอีกคือเก่าอีกแล้วสเต็ปเก่าไอ้เที่ยวก่อนยังก็ ลืมสิน
สาวขี่เลย
อันนี้ก็คือเก่า ถ่ายบันไดไลฟ์สดบันไดก็นั่งโง่โง่คือเก่า บ่เบิดเป็นจักเที่ยพี่น้องเนี่ยพี่น้องนี่เนี่ย แทนที่สิได้ไปเตรียมตัวได้มาอนุมัติจนค้างจนแห้งเบิดล่ะโอ้บ่
จ้า เฝ้าเด้อแอดมินเบ้าก็ได้
บ่ก็ฟ้าวอยู่ก็เฮาก็ลุกไปอาบน้ำมานี่
จ้า
ย้อนไปหาอุปกรณ์นั่นล่ะ มื้อนี้เจซีเพิ่นสิขึ้น3 ชั่วโมงมื้อนี้
จัดหนักมาเลย
จัดหนัก <laughs> อิหยัง <laughs> จัดหยังหนัก
มึงขึ้นมาจัดหนัก
บ่ไอ้ที่เขาหิวมาอั่นบ่
เพราะว่า
<laughs> หมูกระทะ
มึงไปให้เองด้วยสู
บ่เป็น สี่สาวสุดบ่
นี่ผู้บ้าแม่เสียขาวเลยมึง
ผู้บ่าวเขาเบิ่งผู้ย่างมาเนี่ย เขาสิให้อะไรนะ
ตอนนี้ลูกเคยเห็นแจ้งหาแล้ว อย่าดื้ออย่ามึนเด้อ
เสร็จแล้วบอด คุณบอด
จะพาหมาไปหาขับเธออีก
บอดแต่งหน้าแต่งตาบอด คือเลิศเถอะจ้า
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสุด ก็ติ่มชมพูมัน ออกชมพู
เป็นสาวหวานค่ะมือนี้
ติ่มชมพูตัวนี้ เอาไอ้สุดเอบ่เอ
รถแจกไงนะ
โอ้ เลิศเด้ แต่สีแดงนี่เลิศเลยเนี่ย เอเอาอะไรวะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย อยู่มันอยู่ ผมลองแจ้งไอ้
เคสไอ้ตุ้ยรอเราบ่เคส สวัสดีจ้า อย่างหัวก็หัวคักหัวแน่เลย บนพออึงต้มไก่กินไว้เจ้า ผมไม่เห็นสคริปต์
แต่งไม่รูปแบบนี้น่ะ
มาดามจุนจะเป็นตัวยังเนี่ย
บ่บอก แสดงเป็นยังหรือเว้ยแสดงเป็นตัว
เป็นโตยังหรอวะ
ตัวยังแล้วเนี่ย
ทางก็ไม่ได้
ต้องถือแบบนี้
เอออยู่มาข้างนอก
นี่แล้ว ให้มันโล่งโลด
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวป่ะ
เกิดเหตุจักหน่อยเด้อพี่น้อง เกิดเหตุ อุบิเหตุนิดหน่อยพี่น้อง
อย่างไม่เป็นธรรม เกาะแห่งนี้ถูกอำนาจแห่งความบริสุทธิ์นั้นสาปแช่ง ให้จมอยู่กับความตกต่ำเป็นอาถรรพ์ครอบคลุม มา ถึงเจ็ดชั่วอายุคน
สวดทีมงานไลฟ์ใจครับผมแล้วก็ลิขสิทธิ์ปุ๊กออสเตรเลียนะครับคนละพวงเด้อ ครับสู้เราทั้งนี้พร้อมทั้งพี่อาจารย์นักดนตรีครับผมขอเวลาสักครู่นะครับทั้งพี่หมอลำสด นะครับผมมาไล่ดอกกุหลาบนะครับผมได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนอันนี้จากพี่อะไรครับแม่ครับ พี่ แม่ติ๋มเบลเยียมขอบคุณครับที่มอบให้ ทีมงานต่างๆให้เกียรตินะครับ ตัวเพื่อนแรงใจทีมงานแสงทองแดงครับ
ขอเสียง FC คู่จิ้นหน่อยค่ะ
คนไทยบอก
เรียบร้อยพี่น้องเสร็จสิ้น ไลฟ์สดรอบที่16เขา เบิ่งสภาพแต่ละคนก็
เอาจอดที่ใส่งูจอดลูกจอด
<laughs> หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องจักว่า
น้ำมันคุณน่ะ
อุปสรรคเรื่องไฟเรื่องอันนี้แน่เนี่ยบ่าวนอนนาคือบ่ตุ้ยกับเบิดสภาพน้องเคสก็
แน่นอนแล้ว
หลายเคสก็คือขึ้นไปนอนก่อนแล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมที่ เขามารับชมไลฟ์สดรอบที่16เนาะครับเนาะแล้วก็เขามารับชมช่องบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับผมตอนนี้ก็ตี
เอาความไว้รถก่อน
หนึ่ง
ทีหนึ่งบ่
ตีหนึ่ง
ว่าท่านเบิ่งเวลา
เอาความไว้รถ
ตีหนึ่งพี่น้องเอาแบบจุใจเลยการแสดงหลากหลาย
ผมไม่หนีหรอก
จะมายกไปถึงรถเด้
จักบาทจะบ่
ว่ารถอยู่เพิ่ง
<laughs> ศูนย์จุน
แล้วรถจอดตอนไหนพี่ไอ้
ฮะ
รถจอดไหนเพิ่งสิ
รู้จัก
รถไฟเมีย
ลงจำนำทางหุ่นเหรอ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเนาะครับเนาะจังใดก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
โอ้ย เดี๋ยวที่ว่าจะช่วยหน่อยสิมันถึงอาหารเนาะ
ราตรีสวัสดิ์ครับผมฝันดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ว่า